สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับการทำวิดีโอแบ่งปันสิ่งดีให้แก่ทุกๆคนนะคะ จากการที่เรานะคะได้เรียนรู้กับครูสิตาแล้วเรานำออกมาแบ่งปันนะคะ กับ Day ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ กับ ยี่สิบเอ็ด วันนี้สร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์นะคะ เป็นคลิปที่จีได้เรียนกับครูสิตาครูสิตานะคะ เป็นคลิปสุดยอดในการที่เราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ หากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่คิดว่าตัวเองต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ เป็นคนที่อยากจะตามหาความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ คุณต้องรู้ สาม สิ่งนี้นะคะ ที่คนสำเร็จบนโลกเขาทำกันนะคะ สิ่งแรกก็คือนะคะ เราต้องรู้ว่าคนสำเร็จบนโลกใบนี้เขามีวิธีการคิด เขามีวิธีการอย่างไรในการที่เขาทำให้เขามั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะทำตามหาวิธีการลงมือทำแต่ไม่ยอมเปลี่ยนวิธีการคิดนะคะ ไม่ยอมเปลี่ยนวิธีการคิด ไม่ยอมเปลี่ยนวิธีการทำนะคะ ยังคงที่จะทำอะไรแบบเดิมๆอยู่นะคะ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นก็อาจจะยากนะคะ เรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนะคะ จะต้องเรียนรู้วิธีการคิดของเศรษฐีที่เขาพลิกชีวิตเขาเปลี่ยนชีวิตกันได้ เราจะต้องไปเรียนรู้ว่าเศรษฐีระดับโลกที่เขาร่ำรวยมั่งคั่งนั้น เขามีวิธีการทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จนะคะ กับสิ่งที่สองนะคะ สิ่งที่สองอันนี้นะคะ เราอาจจะไม่รู้ตัวเราเองนะคะ เราอาจจะไม่รู้ตัวเราเอง มันจะทำให้มันจะส่งผลต่อชีวิตของเรา เราอาจจะประเภทว่าใครบอกให้ทำอะไรเราก็ทำ ทำ เขาบอกว่าอันนี้ดี ทำสิ อาชีพนี้ดีนะ ทำสิ คือเราไม่เป็นตัวของเราเอง เราฟังคนอื่นเขาพูด เราฟังคนอื่นเขาคิด แล้วเราก็เชื่อ แล้วเราไปตัดสินใจทำโดยที่เราไม่ดู เราไม่ยอมดูตัวเราเองนะคะ ว่าตัวเราเองที่ตัดสินใจทำไปนั้นน่ะ เป็นเพราะเราชอบเรารักสิ่งที่เราทำนั้นหรือเปล่านะคะ หากเราไม่ได้ชอบไม่รักสิ่งที่เราทำนั้น โอกาสที่ประสบความสำเร็จก็ยากนะคะ เราจะต้องเกิดจากการที่เราต้องรู้ตัวเราเองว่าสิ่งที่เราทำนั้นกับงานงานนั้นเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบหรือเปล่า หากเป็นสิ่งที่เราชอบโอกาสที่จะประสบประสบความสำเร็จนั้นก็จะมีมากกว่าที่จะไปฟังคนอื่นนะคะ เราต้องเรียนรู้จากที่ตัวเราเองนะคะ สิ่งที่สามนะคะ ถ้าสิ่งที่สามเนี้ยที่เราควรจะรู้เลยนะคะ ก็คือการที่เราจะต้องรู้เทรนด์โลกนะคะ รู้เทรนด์โลกว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามโลกนะคะ ไปโลกมันโลกเขาไปในแนวแนวทางไหน เราก็จะต้องออกมาทำตามแนวทางนั้น เราอย่าคงทำแบบรูปแบบเดิมๆ ซึ่งธุรกิจออนไลน์ตอนนี้มันเป็นธุรกิจที่มาแรง แล้วก็เป็นธุรกิจที่หลายๆธุรกิจก็ผันตัวเองเข้ามาสู่โลกออนไลน์ หากใครยังมีคงมีหน้าร้านอยู่อ่ะ โอกาสที่ประสบความสำเร็จอ่ะ มันก็จะยากกว่าคนที่เขาเริ่มที่จะเรียนรู้การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ ขนาดคนนั่งทานข้าวกันในครอบครัวนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็ยังคงจับกันแต่มือถือขณะที่ยังนั่งทานข้าวกันอยู่นะคะ แต่ละคนก็มีมือถือก็ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือทั้งๆที่ยังกินข้าวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เทรนด์โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามโลกนะคะ เราอยากจะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ เราก็ต้อง เข้ามาเรียนรู้การทำออนไลน์นะคะ เรียนรู้คนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ หากเราเรียนรู้ในโลกการของออนไลน์ว่าเขาตอนนี้หันมาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์กันแล้ว เราก็แค่ศึกษาเรียนรู้จากคนที่เขาสำเร็จนะคะ แล้วก็มาปรับปรุงเป็นตัวเรา แล้วออกมาสร้างตัวตนในการที่เราจะออกมาขายของบนโลกออนไลน์ออกมาแบ่งปันสิ่งดีให้แก่ผู้คนนะคะ มันก็จะทำให้โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จ เพราะจากการที่เราเรียนรู้และพัฒนาและลงมือทำบ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ มันก็จะโอกาสที่เราจะพัฒนาตัวเราเอง ก็จะออกมาแบบง่ายๆกว่านะคะ โอกาสที่ประสบความสำเร็จนั้นก็จะมีสูงกว่านะคะ หากใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้นะคะ เราสามารถไปเรียนรู้จากครูสิตาได้ เพราะครูสิตาเป็นคนที่เก่งการตลาดมาก เป็นคนที่เก่งในเรื่องของออนไลน์มากนะคะ เราลองเข้านำพาตัวเราเองน่ะเข้าสู่สนามแม่เหล็กดูนะคะ กับการเรียนรู้นะคะ กับ หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กดไลค์หนุนกดจักรวาลนะคะ ครูสิตาจะออกมาแบ่งปันช่วงเวลาประมาณทุ่มสี่สิบนาที ลองเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะคะ ว่าคนสำเร็จเขาทำอย่างไรนะคะ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ